วันนี้เราจะมารีวิวกับสิ่งนี้กันครับ นั่นก็คือเมาส์จาก Razer ครับ ในรุ่นนี้นั่นก็คือตัวของ Razer Viper V สาม Pro นะครับ ที่มีเทคโนโลยีตั้งแต่ในเรื่องของ Focus Pro ที่เป็น Optical Gen ทู ความละเอียดสูงถึง สามหมื่น นะครับ แล้วก็เรื่องของความไวคือไวสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับค่าต่างๆได้ถึง แปดพัน ระดับ แล้วก็รวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆ กับราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เรามาดูกันว่าเมาส์ตัวนี้จะมีความสามารถที่ดีอย่างไรกันบ้าง สำหรับภายในกล่องของ Razer Viper V สาม Pro White Edition โอ้โห ชื่อยาวมากนะครับ แต่ว่าที่จริงมันคือเมาส์แบบ Lightweight นะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบความแม่นยำในการเล่นเกมนะครับ Razer ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ไว้ใจได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของอ่าฟังก์ชันต่างๆนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็มันมีรูปนะครับ บอกว่าของในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงความสามารถของมันนะครับ สามารถเป็นเมาส์แบบ wireless ได้ แต่ว่าจะต้องใช้ dongle ของมันเท่านั้นนะครับ เพื่อในการสามารถจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้นั่นเองครับ วิธีการแกะนั้นนะเราสามารถที่จะใช้คัตเตอร์กรีดหรือว่าจะใช้มือก็ได้นะครับ เพราะว่ามันออกแบบให้มันมีกับร่องแบบนี้นั่นเองครับนี่บางทีใช้ใช้คัตเตอร์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากรีดแล้วมันมันแบบมันเข้าไปในร่องแบบนี้มันจะทำให้กรีดยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการแกะนั้นนะไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกครับ ทีนี้ข้างในนะครับก็จะมีนะครับ ก็อย่างที่บอกไปมีแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะครับ หนึ่ง เมาส์นะครับ สอง dongle นะครับ สาม คู่มือ แล้วก็ สี่ เป็นสายนะครับ ที่เมื่อกี้บอก สาม ที่เป็น วี สี่ นะครับ ก็คือแถมคู่มือเป็นหนึ่งแล้วกันเนาะ ในเรื่องของตัวสายเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อย่างนี้ A นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แบบนี้ นี่ก็คือเราสามารถที่จะเสียบแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับในตัวของเมาส์แบบนี้นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับรูปลักษณ์ที่ใส่ของเมาส์กันดีกว่าครับสำหรับ Razer Viper นะครับเนี่ยสังเกตว่าน้ำหนักของมันค่อนข้างที่จะเบามากเลยนะครับ แต่ว่าความแสบของมันก็คือความเร็วนั่นเองครับ ในส่วนนี้ก็จะมีปุ่มนะครับในการกดขึ้นลงสำหรับเบราว์เซอร์แล้วก็สามารถที่จะการตั้งฟังก์ชันเกี่ยวกับการเปลี่ยนเกมได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงปุ่มนะครับซ้ายขวาพร้อมกับตัวของ trackball นะครับ แต่ว่าตัว trackball นี้ไม่สามารถรู้สึกเหมือนกับซ้ายขวาได้นะครับ แต่ว่าเป็นการปักซ้ายปักขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะจะมีปุ่มสำหรับเป็นปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็ปรับ ดี พี ไอ นะครับได้ด้วย ตัวแผ่นตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนื่องจากยังไม่ได้แกะมา แต่ว่าเท่าที่สัมผัสคือแผ่นยางอย่างแน่นอน ด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะมี ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับในเรื่องของการเสียบเพื่อชาร์จไฟนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี้ยมันมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ในตัวเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ ที่เหลือก็เป็นความสวยงามของเมาส์ปกตินั่นเองครับ ส่วน dongle นะก็จะมีแค่ตัวนี้ครับอ่าเป็น ยู เอส บี Type C นะครับในการเสียบกับตัวสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ซึ่งออกแบบให้เสียบกับสาย ของมันนะครับ หรือว่าสายที่เป็นสายหัวไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่าครับว่าเจ้า Viper V3 Pro นั้นน่ะมันจะมีความสามารถอย่างไร สำหรับในเรื่องของการทำเป็นเมาส์ไร้สายนะครับ ก็ง่ายๆครับ คือตอนนี้เราเสียบตรงนี้อยู่นะครับ แค่เราปลดออกแบบนี้นะปลดออกนะครับ แล้วจะมี dongle นะครับ dongle ของตัว Razer นะครับ พอเราเสียบ dongle นี้นะครับ เข้าสู่ตัวนี้ปุ๊บนะครับ ให้มันขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้มันขึ้นนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้น มีวิธีก็คือให้กดปุ่มของเมาส์นะครับ แบบนี้ ให้มันขึ้นเป็นไฟแบบนี้นะครับ เพื่อจะมีการ detect กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือคุณสามารถที่จะใช้เมาส์เป็นแบบไร้สายได้เลยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะใช้ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้แล้วอะเราสามารถที่จะถอดสายตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาสาย ยู เอส บี Type C ไปเสียบเหมือนเดิมนะครับ แต่แนะนำว่าเราควรจะใช้สายติดกล่องจะดีกว่านะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานแบบไร้สาย เมื่อเราเสียบเมาส์แล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะใช้งานมันได้นะครับ เนี่ยถ้าสมมติว่ามีการเคลื่อนไหวมันจะขึ้นในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างบอกได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันก็จะบอกสถานะของแบตเตอรี่ด้วยว่ามันอ่อนด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกับแอปพลิเคชันกัน แต่พอลองกับระบบ Wireless นะครับ ก็พบว่าความหน่วงของมันนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยทีเดียว เราสามารถวางตัวของที่เป็น Wireless นั้นห่างจากเมาส์ได้ไกลถึง สิบ เมตรนะครับ แต่หลายคนบอกว่า เอ้ย มันน่าจะส่งบลูทูธไม่ใช่ครับ มันส่งคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ทำให้ในเรื่องของความเร็วในการจับนั้นนะ มันจะมีความเร็วค่อนข้างสูงอยู่ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของเมาส์ก็เลยตอบสนองได้ไวมากครับ สำหรับในส่วนของโปรแกรมควบคุมนะครับ เราจะเริ่มต้นจากตัวของอ่า Razer ที่เป็นชื่อว่า Razer Cortex นะครับ ซึ่ง Cortex นั้นนะก็สามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของ Library ของเกมนะครับ เราสามารถที่จะดูว่าแพลตฟอร์มเรามีเกมอะไรบ้างอะไรเงี้ย สามารถที่จะดูได้นะครับ มีฟังก์ชัน Game Booster อันนี้ก็สามารถที่จะไป boost ของเกมนะครับ คือเหมือนกับว่าโปรแกรมนี้จะไปควบคุมอะไรกับตัวเครื่องค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่บอกว่า เอ้ย ลงกับ Razer แล้วอะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ สามารถที่จะดูได้นะครับ ต่อมานะครับตัวของอ่า Simnus นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอะไรใหม่ด้วยนะครับอ่ะเราเข้าไปดีแล้วกันนะครับ ในตัวนี้นะครับหนึ่งมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหนึ่งบอกว่าเฟิร์มแวร์นะครับเฟิร์มแวร์ใหม่อะไร แล้วก็สามารถตั้งค่า left นะครับกับ right เนี่ยเอา key อะไรก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีเรื่องของเทคนิคชื่อว่า Hypershift Hypershift นะครับก็คือถ้าเรากดนั้นนะมันสามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของ key ต่างๆนะครับเนี่ยกดปุ๊บ default ให้เป็นทำอะไรก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็น default key ก็จะเป็นตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยสามารถที่จะกดนะครับ แล้วก็เลือกค่าต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับนะครับ ไม่ใช่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดก็คือของคีย์บอร์ดไปเลยนะครับ mouse function เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดนะครับว่าให้เป็นอะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็น Enable Turbo ก็ได้ ความไวนะครับ Sensitive ดี พี ไอ สามารถปรับได้ถึง สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ยังมีในเรื่องของว่าจะเอา Sensitive ด้านไหน จะปกตินะครับ จะเป็นแบบ State Up State Down นะครับ เป็น Cycle หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวของ Inter Inter Device นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้นะครับ มี Switch Profile สำหรับคนที่มีโปรไฟล์หลายอันนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็ควบคุมมัลติมีเดียนะครับ ว่าจะทำเป็น Volume Down Volume Up อะไรเงี้ย สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ Performance เนื่องจากเมาส์นะครับ Performance ก็จะเป็นเรื่องของ ดี พี ไอ นะครับ ก็สามารถปรับได้จนถึง State ห้า นะครับ แล้วก็มีเกินเลยไปกว่านั้น แล้วก็เรื่องของอตัวของ อ่า holding rate นะครับ ก็คือความเคลื่อนไหวในประมาณนี้ แล้วรวมไปถึงการตั้ง calibrate ของเมาส์ก็สามารถตั้งได้นะครับ power จะเอาเป็นแบบ wireless ตั้งค่าประหยัดพลังงานไหม บอกว่าไม่ใช้ ห้า นาทีดับไปเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ low power mode ว่าแบตเตอรี่เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะก็เข้าสู่ low power แล้วก็อาจจะทำให้ในการใช้งานนั้นอาจจะต้องอยู่ในโหมดที่ประหยัดพลังงาน แล้วก็ calibration นะครับ ก็คือสามารถที่จะตั้ง calibrate ของตัวเมาส์อะไรต่างๆได้นะครับค่อนข้างเยอะ แล้วก็รวมไปถึงตัวของแบตเตอรี่ที่บอกได้นะครับ โปรไฟล์ ตั้งค่าได้ และตัวนี้ก็สามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ เวลาเขาอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็จะวิ่งไปอย่างนี้เลยนะฮะ วิ่งไปที่เบราว์เซอร์เพื่อกดในการอัปเดตนั่นเองครับ เนี่ยเราก็ต้องดาวน์โหลดเข้ามาเองเพื่อจะ ดันเซฟเข้าไปนะครับ ก็คือแนะนำว่าเวลาที่ wireless นะครับ กับ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยอาจจะต้อง แนะนำว่าให้เสียบเป็นแบบเมาส์ไปเลยดีกว่านะครับเนี่ยสามารถที่จะอัปเดตได้ นี่มีขั้นตอนแบบครบเลยนะครับ ประมาณนี้ เราไปดูแอปพลิเคชันกันต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ตัวของ Exxon นะครับ Exxon นั้นส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการปรับภาพนะครับ เนี่ยก็จะมี การที่เราสามารถตั้ง wallpaper แล้วก็ ดูข้อมูลต่างๆ เนี่ยพอโหลดปุ๊บ wallpaper เปลี่ยนเลย อือหือ คือบางทีก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นเนาะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกลับที่หลังได้ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเกมอะไรเงี้ย สามารถที่จะปรับได้นะครับ Community เข้าสู่ Community ได้นะครับนั่นเอง โอเค ก็ คร่าวๆนะครับสำหรับแอปพลิเคชันของ Razer ทั้งหมดก็จะมีประมาณแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของ การใช้งานนะครับ ความรู้สึกในการใช้งานของผมว่าผมรู้สึกยังไงกับเมาส์ตัวนี้กันบ้างครับ ภาพรวมนะครับหลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานนะครับ ก็เรียกว่าเมาส์ตัวนี้ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะครับ และมีแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับ preset ในการเล่นเกม งานแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับ resolution และการควบคุมเมาส์โดยการสั่งฟังก์ชันต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นอย่างเช่นตัวของ Standard แล้วก็ Hypershift ได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับราคาของ Razer Viper V3 Pro White Edition นะครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รับประกันโดย Synnex ครับ ใครที่สนใจซื้อก็อย่าลืมนะครับ สังเกตสติกเกอร์ Trusted by Synnex ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook dot com slash biggliveblog ครับ